สวัสดีค่ะ มีรถ เอส ยู วี กว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ คันนี้ได้แม็กลายสวยเลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายสวยเลยค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ cool box ค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยน่าใช้ค่ะ คันนี้ดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ผ่อนสบายๆเดือนละ หกพัน บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ ได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี นะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เอกสารนะคะในการเช่าซื้อนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ บุ๊กแบงค์ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ รถปี สองพันเจ็ด ค่ะ Honda CR-V นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ขับดีมากๆเลยค่ะ รถสวยน่าใช้นะคะ สอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์กับแอมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Honda CR-V นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ